ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหารูปนะครับ แล้วก็มาแปลงไฟล์นะครับในเน็ตนะครับ มาเป็นงานแกะสลักนะครับ อันดับแรกเราก็พิมพ์คำว่า Pinterest นะครับตรงนี้นะครับ ก็มาทัดแรกนะครับ เราก็จะมาหารูปนะครับ สมมติเราอยากจะได้ลายนะครับ ลายนะครับ ผมก็จะพิมพ์เป็นว่าลายกนกนะครับ อะไรไทยก็ได้ครับแบบนี้นะครับ สมมติยกตัวอย่างนี้นะครับ เราจะได้ ลายมานะครับ ก็คือเราต้องกดตรงนี้นะครับ จุด3จุดนะครับปุ๊บ แล้วกดดาวน์โหลด IMAP นะครับนี่ครับลายฉลุจะมาแล้วนะครับ นี่ผมจะลากมานะครับ ตรงนี้ โอเค จากนั้นเราจะมาแปลงไฟล์กันครับ เปิดโปรแกรม Corel X6 นะครับ ที่ใช้กันอยู่นะ ก็ New Blank Document นะครับ เราก็จะเอารูปที่เราออกแบบนะครับ นี่ครับ มาวางนะครับ แบบนี้ ที่เราโหลดมานะครับ มาออกแบบ ย่อรูปภาพ คราวนี้เราก็จะแปลงรูปนะครับ ที่เป็น แบบนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องดูความคมชัดนะครับ ที่เราโหลดมานะมันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ คลิกตรงกลางตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยน DPI ตัวนี้ครับ เป็น500นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ จะชัดขึ้นนะครับ ประมาณ500นะครับ คูณ2ไว้นะครับ เมื่อกี้250ก็เพิ่มเป็น500นะครับ เราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มา Bitmap Mode Black and White เห็นไหมครับ ก็จะได้แบบนี้มานะครับ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น line art นะครับ แล้วก็กดโอเค นี่เราก็ได้ลายมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับลาย จากนั้น พอเราทำเป็น line art เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกขวานะครับ นี่ครับเอา line trace นะครับ แล้วก็ line art แล้วก็กดตัวนี้นะครับปึ๊บ โปรแกรมก็จะประมวลผลนะครับ แปลงรูปขาวดำนะครับ ตรงนี้ให้เป็นลายเส้นนะครับ แบบนี้นะครับปุ๊บโอเค เห็นไหมครับ เราก็ดึงออกมานะครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ลายมาแล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็มา ungroup นะครับ สังเกตนะครับ เราก็สามารถจะเอาลายพวกนี้มาใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มาแกะสลักได้นะครับ เห็นไหมครับ ลาย ก็คือจะแปลงรูปภาพให้เป็นลายแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สามารถนำไปแกะสลักได้นะครับ แบบนี้นะครับ ให้ดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ แล้วก็แกะสลักก็จะได้แบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับลองทำดูนะครับ